ปล่อยก็ร้อง อยู่ในกรงก็ร้องค่ะ แต่เมื่อกี้เล่นอยู่นะ เล่นกับไม้ตกแมว ดูฤทธิ์เดช ดูฤทธิ์เดชของเธอเถอะ ไม่เอาแล้ว ปากเปื้อนอะไรอ่ะ แมวเด็กค่ะ แมวเด็กนะ เก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะคะ เนี่ย เดี๋ยวนางก็จะร้องอย่างเงี้ยทั้งคืนแน่เลย แต่ก็ให้จับนะ แต่ตาต้องขังนะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะกระโดดทั่วไปหมดนะ ตาก็เลยต้องขังไว้นะ อันนี้ถ่ายเก็บไว้ตอนประมาณ 6:30 เนาะ ก็หลังจากที่อิ่มหมดแล้วนะ ตาก็เก็บนะ เก็บทุกอย่างเลยเนาะ เพราะว่ามันอยู่ในห้องเนาะ เดี๋ยวกลิ่นมันออกนะ ให้ดูกันแค่นี้แหละว่านางก็เล่น แต่พอนึกเหมือนนึกขึ้นได้ก็จะร้องอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนเขาเคยอยู่ข้างนอกเนาะ จ้าจ้า มารวยไปแล้วนะครับ ให้ดูนะว่าน้องยังเล่นอยู่เนาะ ไม่ได้กดดันเขามากขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าตาต้องทำงานเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดปล่อยไว้ข้างนอกเนี่ย น้องจะกระโดดทั่วไปหมดนะคะ เนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูอีกนะ สวัสดีค่ะ ขณะนี้นะคะเป็นเวลาตี 1นะ เกือบก็นะไปปีนประตูแล้วค่ะ อันที่จริงก็ไม่ได้อยากปล่อยน้องนะแต่ว่า คือ ตาขังเขามาตั้งแต่ ช่วงทุ่มเนาะ ประมาณ ทุ่มหนึ่งแล้วก็ทำงานนะ แล้วน้องก็ เล่นนะคะเล่นไอ้ไม้ตกแมวนะ แล้วก็นอน นะคะ ตอนนี้ไปข่วนประตูเนี่ยเพิ่งเดินออกมานะคะ ก็เห็นว่า น้องสะดุ้งตื่นทุกครั้งที่มีเสียงดังจากข้างนอกหรือข้างในก็แล้วแต่นะคะ ก็จะตื่นมาร้องประมาณนี้เนาะ แต่ก็ไม่ได้เปิดประตูให้นะคะก็ ร้องแล้วก็เงียบไปแล้วก็หลับนะคะ เนี่ยเพิ่งจะมาตื่นตอนประมาณเที่ยงคืนครึ่งเนาะ แต่ก็เลยลองเปิดให้เขาเอามานะคะ ปรากฏว่าเขาหิวน้ำมากนะคะ แต่ เทน้ำให้แล้วเขาก็แบบ กินน้ำเยอะมากเนาะ แล้วก็กินอาหารเม็ดแล้วก็ได้ฉี่ แล้วตอนนี้ก็กำลังร้องอย่างบ้าคลั่ง <laughs> อย่างที่เห็นนะ เนี่ยแต่ก็เล่นนะแต่ก็เล่นแต่ก็ยังอยากร้องอยากจะออกข้างนอก ตามภาษาแมวจรนะคะ อัปเดตค่ะ ดีกว่าคืนแรกนะคะ วันนี้เอาคร่าวๆสวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ แมวก็ยังเป็นทรงเดิมนะ 8:30 เขาอยากออกข้างนอกนะคะ ก็เมื่อคืนนี้หลังจากที่อัปเดตไปตอนตี 1เนาะ ตาก็เลยให้น้องเนี่ยเข้ากรงนะคะแล้วก็ลากออกไปข้างนอก เขาก็นอนอยู่นั่นแหละนะเนี่ยเขาจะเป็นทรงนี้นะ นี่เป็นแค่เฉพาะช่วงเช้านะคะเพราะตอน กลางคืนเขานิ่งมากเลยนะคะยิ่งออกไปอยู่ข้างนอกก็ไม่ร้องนะแล้วตาก็สามารถนอนต่อได้นะคะ แล้วตี 4ตาก็เก็บเข้ามาเนาะ ให้เขาปล่อยให้เขาอยู่ในห้องเนาะ ก็ได้กินน้ำกินอาหารแล้วก็เข้าห้องน้ำนะคะ นี่แหละเพิ่งจะมาเป็นอาการนี้ตอนเช้านี่แหละค่ะอยากออกข้างนอกเนาะ อัปเดตสถานการณ์นะคะ ว่าวันนี้เขาเป็นอย่างนี้ แต่ เดี๋ยวเขาจะมาล้อม เอามาทาสีก่อนนะ แล้วก็จะซื้อเหล็กไปออกเนาะ ดู แมวหรือลิงถามใจเธอดู <laughs> บนโต๊ะทำงานตานี่ มีแต่รอยเท้ามันค่ะ เนี่ยเหตุผลที่ตาปล่อยไม่ได้เนาะ ตาต้องขังเป็นเพราะอย่างนี้นะคะ ก็เข้าใจด้วยเนาะ อัปเดตพอให้คร่าวๆนะคะ ดูแล้วเช้านี้คงไม่ได้พักนะคะ เพราะน้องเป็นอย่างนี้เนาะ มารวยเอ้ย หนูไม่เจ็บคอไงลูก ดูนี่ ดูนี่ ดูความซ่าของมารวย เราไม่หยุดเลยค่ะ แล้วก็จะอัปเดตให้ดูกันใหม่นะคะ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ